มาค่ะมา มื้อนี้สาวอรัญสิพามา อันนี้ผักล้างแล้วเด้อค่ะ สิพาดอง ดองผักโรยเกลือก่อนเด้อค่ะ สาวอรัญเฮ็ดในแบบของสาวอรัญเด้อค่ะเด้อ มันก็สิคั่นค่ะ คั่นผักกาดหินค่ะ ผักกาดกรอบดีดี อ่อนๆ ปกติบ้านเฮาสิแก่ใบเขียวเด้อค่ะ เป็นผักกาดหิน ผักอีหยังเนาะ ผักที่เขาใส่ดองบ้านเฮา ผักกาดเขียวบ่ค่ะ ทีนี้ปล่อยไปเมื่อวานนี้ได้มาค่ะ แล้วก็สิมาดอง ดองกิน เมื่อวานนี้ มันก็สิคั่นเด้อค่ะเด้อ คั่นน้ำเขียวมันออก เขียวมันก็จะออกได้ค่ะเนี่ย เขียวออก เอาค่ะ เขียวกรอบๆ ค่ะ กรอบหลาย เอามาล้าง คั่นแล้วก็ล้างค่ะ ล้างน้ำเขียวไปมันหื้นค่ะ มือสองมือก็ได้กินค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สาวอรัญก็สิเปิดน้ำล้างเลยค่ะเด้อ บัดนี้ ล้างจนน้ำเขียวมันออกเบิดพุ่นละค่ะ ล้างจนน้ำใสมันออกเบิด นี่ค่ะ สาวอรัญก็สิมาคั่นรอบสองเลยค่ะ สาวอรัญมันจะได้ประมาณนี้แหละค่ะ สาวอรัญก็สิมาคั่นรอบสอง คั่นรอบสองนะคะ ใส่เกลือสิได้หลายแน่ค่ะ เป็นไร ค่ะ ผสมค่ะ เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ มันบ่ยากเลยค่ะ เฮ็ดนี่ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ เอาง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ หัวคิดไผหัวคิดมันนะแม่ค่ะ นี่น้ำซาวข้าวสาวอรัญเตรียมไว้แล้วค่ะ เตรียมไว้แล้ว แล้วน้ำสิใส่น้ำตาลทรายหน่อยหนึ่งเด้อค่ะเด้อ น้ำตาลทรายใส่กับน้ำไปเลย จะมีคนเฮ็ดคือสาวอรัญบ่บุ แต่สาวอรัญสิเฮ็ดจังซี่ตลอดค่ะ แล้วก็ นี่คือน้ำซาวข้าวค่ะ เฮ็ดไปว่างๆ ค่ะ สาวรันเป็นคนบ่ค้านเด้อค่ะ คนมันเติบนึงอยู่ค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ เกลืออีกหน่อยนึงค่ะ อันนี้กะเอาค่ะ ผักหน่อยผักหลายกะเอา อ่อนดีค่ะ บัดนี้สาวรันสิเอาลงน้ำเด้อค่ะเด้อ ลงน้ำ สาวรันก็จะเอาลงน้ำให้ดูนะคะ ก็จะใส่แบบนี้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำท่วม รอชมเด้อค่ะ 2-3 มื้อได้กิน แซ่บค่ะ แซ่บเบิดสาวรัน บ่มีแนวใดว่าเราสิบ่แซ่บ ผักกระเดากับอันนั้นเราก็ยังแซ่บเลย กับข้าวละซอง นี่ค่ะ ลักษณะนี้เด้อค่ะเด้อ ออกมาแบบนี้อะค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวรันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ